สวัสดีครับพี่จอ ฤดูหนาวเฉย
เออใช่
ฝนตกแล้วก็ตามด้วยอากาศเย็นนะฮะ
เรียบร้อยเหมือนกันครับอันนี้เบิ่งตัวสู้ๆไป
ตัวท็อปเทนเดอร์แต่ไม่เคยใช้งานเลยพี่สภาพดีมากนะครับ อันนี้คือคนตัวใหญ่ก็สะพายได้นะแล้วตรงนี้คือมีหนึ่งช่อง ใช้งานนะอันนี้แบบใส่บัตรเครดิตได้เลยนะครับ
โอ้ย
ดูไหมเออสวยนะ
มีมีเด็กจริงๆค่ะเอ่อแถบแถบนี้มันจะเป็นห้องเด็กก็จะมีเด็กคือส่วนเนี้ยจะเป็น
สภาพดีเลยนะครับพี่
ส่วนมากจะมากันทั้งครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเขาติดกันทั้งครอบครัวแล้วก็มีน้องมีเด็ก
อะไรเอาเป็นว่าสภาพให้ใหม่ประมาณเก้าสิบแปดเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะ ครับ
ก็จะอยู่ตรงโซนนี้อย่างแอนอยู่คนเดียวก็
ด้านในใช่ไหม มีการ์ดอยู่ด้านในเนาะ ด้านในใส่ของได้เยอะมากนะครับ ใบนี้ใครรับนะ ช็อปน่าจะอยู่ราคาประมาณเกือบหกหมื่นแล้วแหละ นะ แต่ว่าคือตอนนี้มันมันมันเลิกผลิตไปแล้วไง ประมาณนี้เดี๋ยวผมสะพายดู อันนี้สายปรับยาวสุดแล้วนะ แต่ว่าคือผมสะพายแล้วคือมันก็
เหมือน feel ให้นมโอ๊ย
ถ้าคนตัวใหญ่สะพายได้เลย
จินตนาการมากยอม
เดี๋ยวให้ตกที่ไทยบ้างก็ได้
เอออีกหน่อยอนาคตที่เมืองไทยหิมะตกนะคะลูกค้า
ชิ้นนี้นะครับใครรับ
แต่จริงๆก็อยากเห็นหน้าน้องนะ
อันนี้ตัวใหญ่สะพายได้เลย ลูกค้าฝากมานะครับที่
ถ้าสมมติว่าหนูมีลูกจริงอะแบบจะเห็นหน้าน้องอะ
ใช่ไหม สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยบาทนะครับ
ว่าเป็นจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยบาท
ตาจะเหมือนแม่ไหม
สี่หมื่นสองพันตอนแรกเขาบอกว่าอยากได้
แต่ว่าพ่อ หมายถึงว่าพ่อคือใครก่อน
เก้าก็เป็นตัวบังไว้ อันนี้เอาไปสี่หมื่นสองพันเก้าร้อยบาทเอาไปเลยนะครับ
สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยบาทนะคะ
แพง
อ่ะต่อไปนะคะลูกค้า
<coughs> พ่อบอยโอ้ย ยังไม่รู้เลย
อีกหนึ่งใบนะคะลูกค้างานขายยาก ขายยาก
ก็อยากมาคอมเมนต์มูเจ้าให้ หลับสบายมากเลยทุกคน ไม่ต้องเป็นเตียงโรงแรม ถ้าตาไม่เหมือนแอนนะ แอนโกรธจริงด้วย ลูกสาวแม่ชมแบบน่ารักมาก เอบิเกล ปากก็จะได้น้อย